ไปไหนสู
ไปวัด
ผมไปวัด
อืม
เดี๋ยวกัน แต่ยังมาใส่ซีนอย่างอี้สูยังบัดแต่งตัวงามๆอย่างวันนั้นเห็นล่ะ
ยัง แล้วมาต่อแต่งตัวงามอย่างวันนั้นก็ไปได้ไปวัดว่ะ
เดี๋ยวกันมานั่ง
คือเกียกอะ
นั่งนี่ก่อนนั่งอู้กันก่อน
ไอ้ยังจะฟังไปควายแล้วนะ
โอ้ตันอยู่
หืม
จะไปวัดกะ
เออเนี่ยซื้อเนี่ยเขาเนี่ยของกินเขาเนี่ยข้าวหลามเขาเนี่ย
อืมเป็นได้ก็สูว่าตะกี้ถ้าแต่งตัวงามๆอย่างวันนั้นมันเป็นได้ก็แต่งให้มันงามๆอย่างวันนั้นกับเหมาะขนาดนะ
น้ำ ก็วันนั้นมันได้ไปถึงวัดว่ะแต่งงามอ่ะบัดเดียวบัดถ้าเอางามอ่ะเปาะที่อีกก็ได้อ่ะเธอจะอ่ะ
อ๋อกลัวโดนลากเข้าห้อง
อืม
แล้วคือกะว่าจะรอด
โส
<laughs>
ไปเนี่ยอ่านจะไปวัดก่อน
จะแต่งตัวงามหรือบ่งามนะ มันเข้าห้องได้รู้สถานการณ์แบบไปเตือว่าอะ
โส
ฮะ
เนี่ยอ่านมันขวายเลย
โอ้ บ่เป็นอย่างบอกไหวเอาไว้นี่ก่อน
อืมสู
เออนะ
มันขวายแล้วเขาจะไปวัด
ไปพอไอ้อย่างนี้กำเดียวก่อน
สู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ
สู จะไปวัดก่อน
โอ้ วัดเอาไว้ข้างก่อนวัดน่ะมันเป็นของหน้ามูแต่สูน่ะมันเป็นของข้าคนเดียว
อืม สู
ใครก็ไปอยู่บ้านเอาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหม สูเดี๋ยวก่อนโอ้โห เดี๋ยวก่อน
บัดเดียวเนี่ยบัดเดียวเนี่ยป้าเอาตัว
มาเดี๋ยวนี้ช่ำตึงมารอดเลยกะ
โอ้บัดรอดโดน
โอ้ ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสู
นี่ยัง
นี่ประตูก่อนเดี๋ยวก่อนจะหันไป
โอ้ยเขาถ่าเป็นอย่างนี้ป้า